ก็ตอนนี้เดี๋ยว พูดไปแล้ว
อืมซิงไปแล้ว
ซิงค์ไปแล้วนะ ขอดูเตาหน่อยคือเตาเนี่ยเราขอรุ่นที่มันเป็นเตาแก๊สด้วย
อือฮึ
โอเคไหมแล้วก็ดูคุณภาพดีหน่อยแนะนำรุ่นไหนดี
ใช้เป็นสองหัวถูกต้องไหมครับ
สองหัว
สองหัวเป็นลักษณะครัวไทยเน้นไฟแรงทำกับข้าวแบบอันนี้หน่อยเนาะก็คือเหมาะกับครัวไทยหน่อยถ้าผมแนะนำครัวไทยถ้าผมแนะนำเลยจะเป็นลักษณะตัวรุ่นของเทคโนแก๊สรุ่นนี้ครับคุณชาย
ใช่ อ่าอ่า เหมาะกับครัวไทยอ่า
รุ่นนี้จะดีหน่อยก็คือเป็นหัวทองเหลืองบนล่างนะครับก็คือวัสดุนี่ขอขออนุญาตนะฮะ
อืม
เพราะปกติแล้วอ่ะถ้าเป็นแบบเตาตัวละประมาณราคาย่อมๆหน่อยมันจะเป็นแค่หัวทองเหลืองแล้วก็อลลอยแต่ตัวนี้เขาจะเป็นหัวทองเหลืองทั้งตัว แล้วสามารถยกออกมาแล้วเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยบล็อกฐานเป็นสแตนเลสแล้วเวลาวางมันวางง่ายปึ๊บเนี่ยวางล็อกปึ๊บเพราะปกติบางคนวางแล้วต้องมายุ่งยากลองวางให้ลงสตรง
อืม
step อันเนี้ยมันจะลงบล็อกง่ายเลยปึ๊บนี่เป็นหัวทองเหลืองแล้วขาเนี่ยแข็งแรงเหมาะกับใช่ไหมบางบางรุ่นเนี่ยขาจะบางๆดูความแข็งแรงไม่มี
อืม เดี๋ยวก่อนนะไอ้ขาอย่างนี้มันวางกระทะได้ไหมเนี่ย
วางได้ครับคุณชาย
ดูดูมันเล็กจังเลยอ่ะ
ที่จริงแล้วพวกขาพวกนี้เขาจะรองรับทั้งเป็นแบบกระทะของเอเชียแล้วของยุโรปมันจะมีของของเอเชียเราจะมีความ
อืม
slope คือเหมือนกระทะก้นโค้งพวกนี้เขาจะทำโดย step ของเขาแล้วฮะมันจะมีความ curve ในรับกับภาชนะ
อืม เพราะรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันมันน่าจะรับกระทะมากกว่าป่ะ
ถูกต้องครับที่จริง
แต่เหล็กอันนี้มันจะหนากว่านะ
หนาวัสดุอันนี้จะเป็นเหล็กเคลือบแล้วเชื่อมฮะแต่อย่างเงี้ยคือหล่อขึ้นรูปทั้งตัวการวางหม้อภาชนะใบใหญ่หรือหม้อนึ่งเนี่ยการันตีเลยว่าความแข็งแรงแล้วปกติเนี่ยอันนี้มันจะแน่นปึ๊กเลยแต่บางรุ่นเนี่ยเห็นไหมความแข็งแรงในการล็อกจะต่างกันมากเลยครับ
อ่าฮะ อืม อ๋ อ อืมอืม
อันนี้ต่างกันแล้วก็อย่างรุ่นนี้นะครับ จะเป็นมีตัวเสริมบางคนชอบไอแบบต้องมาซีเรียสเวลาหม้อใบเล็กๆหม้อกาแฟต้องมาหาตัวเสริมบางครั้งไปวางเลยหม้อไม่ได้ก็ต้องมีตัวเนี้ยเสริมเข้ามาเป็นตัววางหม้อใบเล็กให้ด้วย
อืมอืมอืม อืมอืม
นะครับแล้วอย่างไอเตาตัวเนี้ย มีข้อหนึ่งเลยได้เลยก็คือส่วนมากแล้วทุกวันนี้เขาชอบแอนตี้ว่าเฮ้ยเตากระจกเนี่ยใช้มันไม่ทนแล้วมันแตก รุ่นนี้ ปกติแล้วเตากระจกทั่วไปจะรับประกันให้สองปีแต่รุ่นนี้ครับจะมีตัว warranty ถ้าแตกร้าวเพราะความร้อนศูนย์เขาเคลมให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานเลยเนี่ยฮะเทปื
อ ม อืม
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปอย่างนี้จะรับประกันให้สองปี
อ่ะนิดนึง ดูแล้วทำไมมันหนาขนาดเนี้ยมันมันจะต้องยกขอบอย่างนี้เลยเหรอ
อ่าที่จริงแล้วอย่างรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ปกติแล้วเนี่ยเตาทั่วไปมันจะเป็นดีไซน์แบบทื่อๆก็คือเหมือนว่าเป็นตรงๆมาแต่รุ่นนี้เขาจะมีการยก
อ่า
step ให้มันเป็นลักษณะมีขอบสเตนเลสอลูมิเนียมเป็นรอยกระแทกใช่ครับแล้วทำความ
มีคล้ายๆกับตกเจียปีนิดนึง
slope เพื่อให้มารับดูให้ไม่หนาจนเกินไปมีความ
อ่า
slope เพื่อมารับกับหน้า top นะครับผมเนี่ย
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้คือเวลาปูไปแล้วมันจะเห็นขอบอย่างนี้เหรอยก
จะเห็นขอบอย่างนี้ถูกต้องครับ
อืม
ตัวเนี้ยมันเป็นขอบที่คอยกันกระแทกด้วยเวลาบางคนขยับหรือพกอะไรพวกเนี้ยอ่ามาเราระวังไปกระแทกขอบได้แต่ตัวนี้เขาจะมีงานความเป็นพรีเมียมในการรับได้ดีกว่านะครับผม
อ๋อ อ่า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  แหมแต่ใจจริงๆยังรู้สึกว่าอยากได้ขอบกระจกเรียบๆมากกว่านะ
อืมแต่ด้วยความที่จะเป็นสเปคความแรงเพราะตัวนี้ได้ทั้งตอบโจทย์หนึ่งหัวทองเหลืองบนล่างขาเหล็กหล่อแล้วเปลวไฟ สามชั้น ลักษณะเปลวเปลวไฟที่มีความละเอียดนะครับ ปรับวงนอกวงใน แล้วก็ตัวนี้กำลังไฟ ห้าพันแปดร้อย วัตต์ต่อหัวด้วย ใช่ครับตัวนี้
เรียกว่าไฟแรงอ่ะว่าง่ายๆ
ไฟแรงเหมาะกับครัวไทย
เอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยตัวหลุมเจาะต้องลึกเท่าไหร่ตัวหลุมมันอ่ะ
อ่าด้วยไซส์มีสเปคให้
มีสเปคไหม
ตัวนี้จะมีสเปคไซส์เจาะแถมไปในกล่องไปกันในกล่องเลย ไม่ต้องเอาของจริงวัดฮะ เอากระดาษแผ่นนั้นอะทาบกับแกรนิตแล้วเจาะเลย ตัวนี้จะเป็นไซส์เจาะอยู่ที่ หกสิบห้าคูณสามสิบห้าเซนติเมตรครับ
หกหกสิบห้าเองเหรอ
ถูกต้องใช่ครับ
อ๋อแล้วความลึกของมันลึกลงไปเท่าไหร่
ที่จริงความหนาของพวกนี้เขาจะทำความหนาไว้ประมาณแปดเซนครับ ความหนาแต่ที่จริง
แปดเซน
ถูกต้องแต่แล้วแต่ที่จริงต้องแจ้งก่อนอย่างเตาพวกนี้ เขาจะเรียกการผสมอากาศจากด้านล่าง แล้วก็จะมีการเปลี่ยนถ่านในการ spark ปกติหน้าบานใต้เตาต้องเป็นหน้าบานคู่ถูกต้องไหมฮะเพราะเวลาเราจะเปลี่ยนถ่านเนี่ย
อืม
มันจะเปิดถ่านเปิดหน้าบานปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนถ่านขออนุญาตนะครับ มันจะมีถ่านไว้ spark อยู่ตรงนี้ฮะถ่าน นะฮะเป็นถ่านไซส์ดีซื้อตามเซเว่นทั่วไปได้เลย
อ๋ออ๋อนี่ต้องใส่ตลอด
ต้องใส่ถ่านเนี้ย
เอ้าไม่นึกว่าต้องเดินไฟฟ้า
ไม่ต้องเลย เพราะว่าถ้าเป็นไฟฟ้าจะเป็นแค่แบบบางรุ่นหรือรุ่นเก่าๆ เพราะว่าพวกความปลอดภัยก็จะใช้เป็น spark ถ่าน
อ่าอ่า
ใช่ครับถ่านนี้ซื้อตามเซเว่นทั่วไปได้เลยถ่านขึ้นอยู่กับการใช้งาน
เอ้ยแต่ถ้าดีไซน์ผมอะผมอยากจะได้ตรงข้างใต้เตามันเป็นลิ้นชักสำหรับใส่พวกตะหลงตะหลิวอย่างเงี้ยเราจะต้องเว้นความหนาไว้มาสักเท่าไหร่
อ่าถ้าสมมุติจะเป็นลิ้นชักใช่ไหมครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าความหนาหรือการ flow ของอากาศเนี่ยที่จริงแล้วทำความหนายื่นออกมาเนี่ยสัก ต่ำลงมาเนี่ยประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนได้
โหเอาเอาน้อยที่สุดเท่าไหร่เพราะว่า
ถ้าน้อยถ้าน้อยเพราะว่าเอลิ้นชักมันจะเป็นลักษณะประมาณสามลิ้นชักถูกต้องไหมครับคุณชาย
ใช่ใช่
ที่จริงแล้วนะฮะปกติเคาน์เตอร์ของเรามันจะอยู่ประมาณระดับนี้อยู่แล้ว แล้วก็ถัดลงไปก็จะอยู่ประมาณตัวนี้เป็นหน้าลิ้นชักแรก
อ่า ใช่ถูก
ลิ้นชักแรก
เอาเอาเท่านี้พอไหมเนี่ยห้าเซนเนี่ย
ที่จริงอย่าง ถ้าถามว่าประมาณนี้ ก็ถามว่าได้นะครับชาย แต่ที่จริงแล้วคุณชายครับ ถ้าสมมุติเราไปติดลิ้นชักเนี่ย ถ้าอย่างรุ่นนี้มันจะมีการผสมอากาศจากด้านล่าง มันจะทำอาจจะทำให้เปลวไฟเป็นสีส้มได้นะ มันต้องมีตัวโฟกัสสองการเปลี่ยน
อ๋อ เดี๋ยวคือแล้วยังไงคือคือต้องปิดเลยเหรอหรือว่ายังไง
ที่จริงอ่ะมันต้องมีช่องโฟ ช่องโฟอากาศ
ช่องช่องช่องโฟมไม่เข้าใจหมายความว่า
ถ้ามีอากาศถ่ายเท
ต้องเปิดแก๊ปต้องเปิดแก๊ปโล่งไว้อย่างนี้เหรอ
อ่าให้เหมือนมีอากาศเข้าไปได้ครับ
อ๋อแค่นั้นเอง
ถูกต้องใช่ครับ เป็นช่องเหมือนช่องเกตบานระบาย
อ่าสมมติว่าถ้าเกิดว่า top เราแค่นี้
อือฮึ
แล้วเราเว้นช่องอีกห้านี้
อือฮึ
แล้วก็ค่อยเป็นลิ้นชักได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อได้ใช่ไหม
ถูกต้อง แต่คือให้มีมีอากาศเข้าไปถ่ายเทข้างล่าง
ควร อ๋อเหรอแล้วไฟสีส้มมันเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ครับ ไฟสีส้มเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าการผสมอากาศที่ไม่สมบูรณ์ ก็คือเหมือนกันปกติแก๊สกับอากาศต้อง balance กันคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ใช่ไหมฮะถ้าสมมติอากาศเข้าไปน้อยแก๊สออกมาเยอะมันจะทำให้เปลวไฟเป็นสีส้ม
อ๋อ อ๋อหม้อดำ
และจะทำ จุดหม้อจะดำและเปลืองแก๊สด้วย
เคยเคยที่บ้านก็เป็นอยู่เดี๋ยวก่อนนะ
ใช่ไหมอ่าถูกต้องครับ
ถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแค่ว่าให้อากาศเข้าเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องห้าเซนก็ได้สักสองเซนสามเซนก็ได้ถูกไหม
ได้ขอให้มันเป็นแบบลักษณะยาวมา
ขอให้มันอ่าไม่คือ คือคือไม่ต้องปิดทึบขอให้มันเป็นร่องยาว
ร่องยาวให้มีอากาศเข้าไปถ่ายเทได้ครับ
โอเคได้ อ่ะก็เอาอย่างนี้ก็ได้คือคือด้วยความที่ว่าเราเน้นนะ ด้วยดีไซน์เนี่ยมันเป็นเหล็กหล่อ
อือฮึ
เราก็ไม่อยากจะได้เหล็กบางๆมาดูแล้วมันดูกิ๊กก๊อกไปนิดนึงอะนะแล้วก็ตัวนี้ก็เห็นว่าไฟแรงนะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ไอตัวขอบถึงฟังก์ชันมันจะสีมันจะกัดกันนิดนึงแต่คิดว่าตะกี้เราเลือกสแตนเลสสีเลือก sink สีสแตนเลสนะ
ถูกต้องใช่ครับ
มันก็จะเชื่อมเชื่อมถึงกัน
มีความ match กันเข้ามาด้วยครับ
อ่าอ่ะโอเคอ่ะถ้างั้นเอาสรุปเป็นเตารุ่นนี้ก็ได้
รุ่นนี้ได้ครับคุณผู้ชายครับ
นะ ก็เอาอย่างนี้เดี๋ยวสรุปว่า sink เอ่อ sink แล้วเครื่องดูดควันแล้วเครื่องดูดควันนี้สเปคเท่าไหร่นะ
อือฮึ อ่าสเปคเก้าสิบเซน
เอ่อความกว้างเก้าสิบและไอตัว
ใช้ตัวตัวนี้เจ็ดสิบแปดเซนครับ
top กระจกเท่าไหร่ เจ็ดสิบแปด
ใช่ถูกต้องครับ
เจ็ดสิบแปด
มัน
ตัวตัว hood ต้องใหญ่กว่าเตา
ต้องใหญ่กว่าถูกต้องแน่นอนครับเพราะมันจะ
ต่อแล้วถ้า
cover มากมันจะคุมหน้าเตาได้ดีกว่าถ้าใหญ่กว่าเวลาเราวางภาชนะหรือวางหม้อมันจะทำให้ขนาดของหม้อขยับออกจากหน้าเครื่องดูดควัน
อ๋อ โอเคอ่ะแล้วถามอีกนิดนึงไอตัว hood เนี่ยท่อที่จะใส่ hood อะออกไปข้างนอกอะ
อ่าฮะ
มันมีของดีกับของไม่ดีไหม
ถูกต้องครับมันจะมีแบบว่าเป็นพลาสติกพลาสติกนี่คือแบบว่าอันนั้นจะบอบบาง
ไม่ไม่เอาอยู่แล้ว อ่าเอาที่แบบว่าเป็นเป็นฟอยล์ดีๆหน่อยมีไหม
ฟอยล์ ฟอยล์จะมีสองประเภทก็คือเป็นแบบฟอยล์แบบอ่อนที่ยืดหดได้กับฟอยล์แข็งเป็นแบบท่อท่อแข็งเราลองไปดูกันไหมครับจะได้เปรียบเทียบเนาะโอเค
อ่าได้ได้อ่ะเหลือเหลืออุปกรณ์นิดนึงเพราะว่าฟอยล์เนี่ยคงเป็นอุปกรณ์ที่มันทำทีเดียวอ่ะ
อือฮึ
มันติดแล้วติดเลยนะ ท่อไอ้ท่อเครื่องดูดควันอ่ะนะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะ
ได้ครับผม
อ่ะโอเคครับ